ว้าว เจอนางพญาเห็ด พี่น้อง เจ้าเห็นน้ำข่อยบ่ เจ้าเห็นบ่ นี่ นางพญาเห็ด มาซุ่มอยู่ตรงนี้คนเดียว ว้าวว้าวว้าว อือหือ ขามีตำหนินิดนึง ไม่เป็นไรใช้ได้ อือหือ แน่นแน่นค่ะ แน่นแน่นแน่น นางพญาเห็ด ขึ้นมาได้ไงคนเดียว อโลนโทน เจอคู่ อืม หาคู่เจอแล้ว ฉันเจอเนื้อคู่แล้วจ้า อ้าว ลูกฉันก็มา ไม่ให้น้อยหน้า ลูกฉันก็มา นี่ไง นี่ไงลูกฉันก็มา ไม่ให้น้อยหน้า นี่ไง ว้าว ขึ้นมาได้ไงเนี่ย แม่จ๋า พ่อจ๋า งามจริงๆ เจอแล้ว มาคู่ค่ะ โอ้โห ดูสวยจังเลย มีขอบขาวเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตดูสินี่ โอ้โห ขอบขาวๆสวยมาก สวยมากค่ะ อือหือ ขายาวเรียวเลย ขานี่เรียวเลยค่ะ อือหือ งัด งัดทางงัดอ่ะงัดทางงัด อัดทางงัดอ่ะงัดทางงัด งัดทางงัดอ่ะงัดทางงัด โอ้โห โอ้โห งัดทางงัดอ่ะงัดทางงัด อือหือ นู่น เบิ่ง อะไรอยู่ตรงนั้น เดินไปดู กำลังขึ้นก็มีจ้า สวยขาวจั๊วะเลย ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย เอ้ยค่อยช็อกค่อยตกกระใจ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โอ้ยคลิปนี้เขาจะเก็บเป็นชั่วโมง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็เวอร์วังอลังการเหมือนเดิมค่ะ หมานคือเก่าจ้า เพื่อนๆ หมานคือเก่าจ้า หมานคือเก่าจ้า มาดู ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย อันนี้คือ ป่าซอยสาม ล็อกที่สามนะคะ ว่าจะพาเพื่อนๆมาดูก็วันนี้ มาแล้วจ้ะ เห็นแล้วจ้ะ ปะโทปะทังกะละมังแตกดู โอ้โห ฟังเสียงตุ้งตุ้งตุ้ง ใช้ไหลใช้ไหล โอ้ สามดอกป้าดอีพ่ออีแม่ค่อยเอ่ย อะไรจะขนาดนั้น พี่น้อง ค่อยจะเนี่ยขอบ่ท่านได้เก็บเด้อขอจิแต่ว่าขอจิถ่ายให้เจ้าเบิ่งซะก่อน นี่ปาด ปาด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 อีพ่ออีแม่ค่อยเอ้ย ปาดมันหลายกระเดียกกระดอแท้ มีแต่ดอกใหญ่ๆอีพ่ออีแม่คอยเอ้ย อีพ่ออีแม่คอยเอ้ย เราคอยมาเอาตัวนี้ให้เจ้าเบิง ตัวนี้มันคือเบอร์ว่างแท้ พี่น้องคือเบอร์ว่างแท้ตัวนี้นะ อือหือ เดี๋ยวเราขอจะถ่ายรูปเอาตัวนี้ แลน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  เปิดผุนทำผุนขึ้นลายกระเดียกระโดดให้พี่น้องเอ้ย เอาเอาร้อนอีกแล้วร้อนร้อนร้อน เก็บเห็ดภาษาอีหยัง ขาดไปขาดมาบ่เอาโอ้ย พี่น้องเอ้ย ว้ายทางผุดแห่งหลายคักเปิด อืมตัวนี้ขาเสีย ไปพี่น้อง ไปเสีย โอ้ย อืม แต่แต่ดอกมันสร้างมัน อืมไปกันต่อยาวๆจ้ะ เอ้าขอโทษ อืม สวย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 